สวัสดีครับพบกับรายการ AqualifeChannel กันครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่สนใจในเรื่องของการเลี้ยงปลาดุกนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาดุกนะครับผมและขายลูกปลาดุกที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในนครนายกแล้วก็ใหญ่เป็นเบอร์ต้นๆระดับประเทศเลยนะครับสำหรับที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขามีวิธีการผลิตลูกปลาดุกยังไงให้มีคุณภาพนะครับผมแล้วก็ภาพรวมในเรื่องของตัวอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงปลาดุกทั้งประเทศสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วก็ปัญหาแล้วก็แนวทางในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับผมก็นั่งอยู่กับทางพี่สำเนานะครับเจ้าของสำเนาพันธุ์ปลาหรือพี่สำเนาเกาะกาเหนือนะครับผมก็เป็นผู้ประกอบการเพาะฟักแล้วก็อนุบาลลูกปลาดุกน่าจะเบอร์ต้นๆของประเทศละถ้าในนครนายกนี่ก็คือน่าจะใหญ่สุดแล้วนะพี่เนาะ
ก็ใกล้เคียงอยู่ครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่สำเนาครับ
ครับสวัสดีครับ
ยังเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งพี่สำเนา สำหรับสำเนาพันธุ์ปลาหรือว่าสำเนาฟาร์มเนี่ยเล่าประวัติให้ของพี่ให้ฟังหน่อยว่าเราทำเรื่องของตัวเพาะฟักปลาดุกมานานหรือยังพี่
ครับเริ่มต้นเราทำมาตั้งแต่ปี 2540 แรกๆเราก็รับลูกเขามาอนุบาลก่อนพอทำมาเรื่อยๆก็มีความชำนาญมากขึ้นแล้วก็ลูกค้าเพิ่มขึ้น เราก็เพิ่มกำลังผลิตพอเพิ่มกำลังผลิตทีเนี้ยมันทางคนเพาะฟักก็จะป้อนลูกปลามาให้เราไม่ทันเราก็เลยมาคิดแล้วก็ทำแล้วก็เพาะฟักเอง
ครับ
ครับนั่นแหละ
27 ปี
ครับ 27 ปีที่ทำมา
ที่ทำของเรามาก็คือเพาะฟักปลาดุกแล้วก็อนุบาลลูกปลาดุกเพื่อจะส่งต่อไปเลี้ยงในบ่อดิน
ครับ
ผมถามพี่สำเนานิดนึงเล่าให้ฟังถึงเส้นทางปลาดุกหน่อยปลาดุกบิ๊กอุยที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ตอนนั้นผมก็เลยรู้ผมพอจะทราบว่าเมื่อก่อนมันจะมีการเพาะพ่อแม่พันธุ์อยู่ที่ภาคกลางตอนบน
ครับ ครับ
เพาะพันธุ์ออกมาก็คือจะเป็นทางแถบนครสวรรค์ทางไหนบ้าง
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
อ่างทองประมาณนั้นนะครับ
อ่างทองหลังจากนั้นพอเพาะเสร็จได้ลูกฟักออกมาเราก็จะมาอนุบาลในแถบพื้นที่แถบนครนายก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้พี่สำเนาเล่าให้เส้นทางมันให้ฟังหน่อยยังไงว่า
จริงๆแล้วพื้นที่นครนายกเป็นพื้นที่ดินเปรี้ยว
ครับ
เป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการอนุบาลลูกปลาดุกเลยเพราะว่าดินเปรี้ยวมันจะควบคุมไม่ให้ค่า pH มันขึ้นเร็วมาก
มันจะกดเอาไว้เหมือนกับ
มันจะกดเอาไว้
กว่าน้ำที่จากการเลี้ยงปลาดุกเนี่ยมัน
ส่วนหนึ่งมันก็จะไป
จะเปลี่ยน
balance กับดินเปรี้ยว
มันจะเหมือนแบบมา buffer กัน
ค่า pH ค่า pH มันก็จะไม่กระโดดเร็ว
นี่เป็น เหตุผลว่าทำไมปลาดุกเมื่อก่อนเพาะที่ภาคกลางตอนบนนครสวรรค์
ครับ
สิงห์บุรีแล้วก็ส่งลูกปลามาอนุบาลที่นครนายก
ครับ ครับ
แล้วนครนายกปัจจุบันก็คือเป็นแหล่งอนุบาลแล้วก็ส่งออกลูกปลาดุกไปเลี้ยงต่อในบ่อดินที่ว่าน่าจะใหญ่ที่สุด
น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วครับสำหรับทีมนครนายกเรานะครับ
ครับผมก็คือเส้นทางก็คือว่าเริ่มจากภาคกลางตอนบนแล้วก็มาอนุบาลนครนายกแล้วก็ปัจจุบันพี่สำเนาเองก็เพาะเองด้วย
ครับ ครับหลายๆหลายๆฟาร์มก็หันมาเพาะเองกันเยอะ
ก็หลายฟาร์มก็คือมาเพาะเองละแล้วก็อนุบาลด้วยแล้วก็เพาะแล้วก็ส่ง
ครับ เพาะด้วยแล้วก็ส่งไปยังลูกค้าทั่วๆประเทศนะครับ
ทั่วประเทศเลยพี่สำเนาครับพูดถึงในเรื่องของตัวระบบการทำของพี่บ้าง
ครับ เริ่มต้นจากฟาร์มอนุบาลก่อนก็แล้วกัน ฟาร์มอนุบาลของเราเนี่ยจะเป็นฟาร์มที่ใช้น้ำเป็นระบบปิดระบบปิดคือน้ำที่เราเพาะเลี้ยงมาเราจะไม่สูบทิ้งกับแหล่งน้ำสาธารณะเราจะบำบัดแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ ด้วยลักษณะดินเปรี้ยวของพื้นที่จังหวัดนครนายกเนี่ยเราก็จะมีบ่อสำหรับพักน้ำบำบัดน้ำส่วนหนึ่งที่เป็นน้ำเขียวเราก็จะปล่อยพวกปลากินพืชหลายๆชนิดไว้ในบ่อพักน้ำนะครับเพื่อให้กินแพลงก์ตอนพืชครับ
ครับ อันนี้คือเป็นเรื่องของตัวระบบการผลิตระบบน้ำที่ใช้ในฟาร์มเพาะของเราก็คือเป็นระบบปิดก็คือเราจะไม่พยายามที่จะนำน้ำจากภายนอกฟาร์มเข้ามานอกจากเสียว่ามันขาด
ครับ ครับ มันระเหยไปหรือมันแห้งไปประมาณนั้นครับเติมเข้ามาในระบบ
ครับ ครับก็คือของที่เราเห็นก็คือเราจะพี่สำเนาจะมีบ่อ
บ่อสำหรับบำบัดน้ำ
บำบัดน้ำ
ปรับคุณภาพน้ำ
ปรับคุณภาพน้ำ
ครับ
ถ้าเผื่อว่าปรับแล้วพร้อมใช้
เราก็นำมาใช้ใหม่
แล้วก็มาหมุนเวียนใช้
ใช่ครับ
ในกระบวนการเพาะลูกปลาดุกของเราตรงนี้เนี่ยพี่
ครับ ครับ
ในเรื่องของตัวฤดูกาลมีผลไหมครับ
ฤดูกาลก็มีผลเพราะว่าอย่างฤดูฝนถ้าฝนชุกมากๆเนี่ยอุณหภูมิมันจะค่อนข้างเย็นการกินอาหารของปลาก็จะไม่ค่อยดีเพราะว่าปลาดุกเป็นปลาที่ชอบอากาศอุ่นๆประมาณ27องศาขึ้นไป
ครับ ครับ
ถ้าอากาศเย็นปลาก็จะกินอาหารน้อยลงจะโตช้า
ครับ
ครับประมาณนั้น
สัดส่วนของที่พี่สำเนาดีไซน์หรือว่าออกแบบไว้ครับว่าในส่วนของตัวเราใช้ในการปฏิบัติงานเพาะพันธุ์ของเรากี่เปอร์เซ็นต์เก็บน้ำบำบัดน้ำแล้วก็เพื่อที่จะนำกลับมาใช้ใหม่เป็นยังไงบ้างครับพี่
ส่วนมากเราใช้พื้นที่เพาะเลี้ยงประมาณ 70% อีก 30% เนี่ยจะกันไว้เป็นพื้นที่สำหรับบำบัดน้ำ
บำบัดน้ำแล้วก็นำมาใช้
นำน้ำกลับมาใช้ใหม่
ก็คือ 30% เนี่ยก็คือเราคิดเอาไว้แล้วว่าระบบน้ำที่รันอยู่เนี่ยมันเพียงพอสำหรับการใช้การผลิตในฟาร์มเลย
ใช่ครับ พอครับทดลองใช้มาจนหมุนเวียนทดลองใช้จนรู้ว่าใช้ประมาณ 30%
ครับของปัจจุบันเนี่ยพี่สำเนาเนี่ยมีเรื่องของตัวผลผลิตลูกปลาดุกออกเป็นยังไงบ้างพี่ต่อเดือนเท่าไหร่
ปัจจุบันนี้ตอนนี้จะลดน้อยกว่าเมื่อสัก 3-4 ปีก่อนเพราะว่า1คนเลี้ยงปลาดุกก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมคนเพาะก็มีจำนวนบุคลากรมากขึ้นก็คือก็จะมีการมาแย่งกันตลาดกันมั่งอะไรมั่ง
อ๋อหมายถึงว่ามีคนทำเยอะขึ้น
มีคนทำเยอะขึ้นคนซื้ออาจจะอยู่กลุ่มเท่าเดิม
หมายถึงว่าคนมาทำ มาเพาะปลาดุกเหมือนกับเรา
อาชีพลูกเพาะปลาดุกเหมือนกับเราเยอะ
<laughs> มีเพื่อนร่วมอาชีพเยอะขึ้น
ใช่มีเพื่อนร่วมอาชีพเพิ่มขึ้น
เออ
ก็ทำลดลงมาก็ประมาณ 60-70 ล้านตัวต่อปีตอนเนี้ยประมาณนั้น
60-70 ล้านตัวต่อปี
หมายถึงว่าเป็นปลาที่ส่งแล้วนะ เป็นปลาไซส์อ่ะ
ปลาไซส์เดี๋ยวถามถ้างั้นถามเลยว่าปลาไซส์ที่เราอนุบาลแล้วออกไปขายเพื่อจะไปเลี้ยงบ่อดินที่แนะนำควรจะเป็นไซส์เท่าไหร่พี่
ไซส์ขนาด 2-3 นิ้วขึ้นไป
2-3 นิ้วขึ้นไป
เพราะว่าอัตรารอดจะค่อนข้างสูง
ครับ
ถ้าตัวขนาด 1-2 นิ้วเนี่ย โอกาสที่มันจะกินกันเองยังมีอยู่
อืมครับ
ครับ
แล้วเรื่องของการนี่ผมแบบว่าข้ามไปกระโดดไปกระโดดมาโทษทีก็คือในเรื่องของการที่ว่าเราเพาะตั้งแต่เพาะพันธุ์โอเคเรามีกระบวนการเพาะเล่ากระบวนการเพาะให้ฟังหน่อย
กระบวนการเพาะหนึ่งก็คือเราต้องเลี้ยงแม่พันธุ์ให้มีความสมบูรณ์เต็มที่
ครับ
ครับ
อันนี้ปลาดุกที่เราทำเป็นบิ๊กอุยก็คือว่า
ส่วนมากของเราทำเป็นพันธุ์บิ๊กอุย
บิ๊กอุยก็คือต้องเป็นถ้าเป็นพ่อพันธุ์ต้องเป็น
เป็นพ่อพันธุ์ต้องเป็นพ่อรัสเซีย พ่อปลาดุกอุยเทศอ่ะ
ปลาดุกอุยเทศพ่อพันธุ์รัสเซียถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็คือเป็นปลาดุกอุยนาบ้านเรา
ท้องนาบ้านเราพื้นบ้าน
ครับ ครับ
ครับ มาไขว้กัน
มาไขว้กัน
ครับ ก็คือการเจริญเติบโตมันจะได้จากตัวผู้
อืม
ตัวพ่อ
ครับ
จะโตเร็ว แล้วส่วนรสชาติเนื้อแล้วก็สีสันมันจะได้จากแม่
อ่า
ครับ นั่นแหละเหตุผลที่ทำเป็นบิ๊กอุยก็เพราะตัวนี้แหละ
การดูแลพ่อแม่พันธุ์พี่ทำยังไงบ้างให้มันมีความสมบูรณ์เนี่ยพี่
แม่พันธุ์นะส่วนมากเราจะเลี้ยงเอง
อ่า
ก็จะควบคุมคุณภาพหนึ่งคือไม่ให้อ้วนจนเกินไป ไม่ให้ผอมจนเกินไป ถ้าปลาเราผอมเราก็จะดันอาหารขึ้นมาให้มันสูงขึ้น
เราใช้อาหารอะไรเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์พี่
ส่วนมากที่ฟาร์มจะใช้อาหารสำเร็จรูป
อืม
100% เลย
ใช้อาหารสำเร็จรูป 100%
ครับ
ทำไมเราถึงใช้อาหารสำเร็จรูป 100% พี่
หนึ่งการบริหารจัดการเรื่องน้ำง่ายหน่อย
อืม
ของเสียในน้ำมันก็จะมีนิดนึง เวลาจัดการก็จะทำให้เราจัดการง่าย
ครับคุณค่าอาหารโภชนาการถึงไหมพี่
ถึงครับเราใช้อาหารอย่างน้อยก็30โปรตีน
ถึงเลยใช่ไหม ต้อง 30% โปรตีน
อ้ วนไปเราก็ให้น้อย
ครับ
มากไปเราก็ให้เยอะขึ้น
ครับหลังจากนั้นพอพ่อแม่พันธุ์พร้อมต้องใช้อายุหรือขนาดเท่าไหร่พี่
แม่พันธุ์อายุอย่างน้อยก็ต้อง1 ปีครึ่งขึ้นไป
1 ปีครึ่ง
พ่อพันธุ์ก็เหมือนกัน
อืม
แต่พ่อพันธุ์ที่นี่จะใช้ลักษณะก็คือเน้นเอาตัวที่โตหน่อย
ตัวเน้นเอาตัวใหญ่เลย
ด้วยความคิดส่วนตัวนะก็คือพ่อโตมันลูกมันก็ต้องโตแม่โตลูกก็ต้องโตใช่ไหม
ครับ ครับ
พ่อสวยแม่สวยลูกก็ต้องสวย
ครับ
ครับโดยธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็ทีเนี้ยการเรื่องการพัฒนาพ่อพันธุ์เราก็ต้องพัฒนาตัวพ่อเพราะว่าลูกมันการเจริญเติบโต
มันได้พ่อ
มันได้พ่อความอดทนมันก็จะได้พ่อเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกพ่อให้มีความอดทนสูง
ครับ
แล้วก็ การกินอาหารก็ต้องกินเก่งอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม เข้าอาหารกินเก่ง้
ให มันเข้าไปในลักษณะพันธุกรรมมันเลยครับฝึกให้พ่อกินเก่งแล้วก็ชินต่อการเลี้ยงด้วยอาหาร
อืม
ไม่ใช่ไม่ให้มีสัญชาตญาณป่าอยู่ส่วนแม่ก็ควบคุมไม่ให้อ้วนจนผอมจนเกินไปแล้วก็
อืม
มาจากแหล่งที่ดีประมาณนั้นนะครับ
มาจากแหล่งที่ดีแล้วก็มีแหล่งของเราเอง
ครับ
ทำเองเลี้ยงเองรู้เอง
ทำเองเลี้ยงเองรู้เอง
ครับวิธีการผสมเนี่ยมันจะต้องแบบอะไรนะพี่มันต้องเสียสละตัวผู้ไหมแบบ
ใช่จริงๆแล้ว
ใช่
การตัดเชื้อตัวผู้มันค่อนข้างจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในหลักการเรา
อ่า ก็คือต้องใช้ก็คือต้องตัดถุงน้ำเชื้อ
ต้องใช้กรรไกรตัดถุงน้ำเชื้อมาก็ต้องผ่าเอาถุงน้ำเชื้อ
อืม
ก็คือขั้นตอนนั้นไม่อยากให้เห็นแต่มันก็คือด้วยความจำเป็นมันก็ต้องทำอะเนาะ
กระบวนการมันต้องเป็นอย่างนั้น
ครับมันต้อง
แล้วตัวเมียคือเรารีดไข่ปกติ
รีดไข่ปกติตัวเมียไม่ตายครับ
อ่า
ตัวไหนที่แก่มากเกินไปเราก็ปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติไป
เพราะเป็นปลาธรรมชาติบ้านเรา
เป็นปลาธรรมชาติอายุสมมติว่าอายุเกิน2ปีขึ้นไป3ปีไม่เกิน3ปีเนี่ยเรายังใช้ได้อยู่แต่ถ้าเริ่มจะเข้าปีที่3นี่เราไม่เอาละ
ไอปลาดุกรัสเซียปลาดุกอุยเทศนี่ก็มัน
พีชีพ
ต้องพีชีพเพราะว่า
ครับ
อีกส่วนหนึ่งคือปล่อยไม่ได้นะเป็น alien species
ครับ ครับ
น่าโอเค
alien species เนี่ยจริงๆแล้วปลาดุกมันก็ค่อนข้างมีปัญหาก็ระบบนิเวศน้อยเพราะว่าโดยธรรมชาติอ่ะเขามี alien species ที่เหนือกว่าเขาอย่างปลาช่อนปลาชะโด
ครับ
ซึ่งปลาดุกเนี่ยเป็นอาหารที่ปลาช่อนปลาชะโดเนี่ยชอบมาก
<laughs>
กินก่อนเป็นตัวเลือกอันดับแรก
ครับ แต่ว่าไม่อยากก็ไม่ควรมีอ่ะพี่เนาะ
ไม่ควรปล่อยครับก็คือด้วยจิตสำนึก
เออไม่ควรปล่อย พอหลังจากกระบวนการผสมพันธุ์ตรงเนี้ยสิ่งที่ทำให้ลูกอัตราการผสมได้ไข่เยอะลูกปลาไข่เปอร์เซ็นต์ไข่ดีอัตรารอดดีอัตราฟักดีมันอยู่ที่อะไรพี่เราต้องบริหารจัดการยังไงครับ
องค์ประกอบหลายอย่างก็คือหนึ่งสภาพดินฟ้าอากาศที่มีอยู่เพราะว่า
อ่า ครับ
เราเลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงในโรงเพาะฟักระบบปิดอนุบาลในบ่อดินเป็นบ่อธรรมชาติก็หนึ่งก็คือต้องดูคุณภาพน้ำให้ดีสอง
อืม ครับ ครับ
ศัตรูธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นนกหนูงูกบอะไรพวกนี้เราก็ต้องบริหารจัดการป้องกันให้ดี
ครับ
ครับสามก็ อาหารที่มาใช้อนุบาลลูกมันนั่นแหละ
อืม
เราก็ต้องเลือกคุณ ที่คุณภาพดีก่อนเพราะว่าปลาดุกอ่ะเป็นสัตว์กินเนื้อมันสามารถกินกันเองได้อาหารถ้าคุณภาพไม่ดีอ่ะปลามันไม่กินทีนี้ถ้าไปกินตัวเพื่อนกันเองอ่ะที่ตัวที่อ่อนแอเล็กๆกว่าเนี่ยถ้าตัวไหนที่เคยกินเพื่อนแล้วทีนี้จะไม่กินอาหารละ
อะไรประมาณว่าเพื่อนพวกเดียวกัน
เพื่อนอร่อยกว่า
เพื่อนพวกเดียวกันอร่อยที่สุด
ใช่ครับเพราะว่าเป็นโปรตีนล้วนๆไง
<laughs>
ใช่ไหมเหตุผลที่ทำให้อัตรารอดน้อยลงส่วนหนึ่ง
ครับ ไข่ของปลาดุกเนี่ยเราหลังจากที่ผสมแล้วรวบรวมมาอนุบาล
ครับ
แล้วก็ฟักเป็นตัวกี่วันพี่แล้วก็
นับจากวันรีดไข่อ่ะอีก24ชั่วโมงมันก็เป็นตัวแล้ว
อ๋อก็วันหนึ่งก็เป็น24ชั่วโมงก็เป็นตัวหลังนั้นก็คือพอเป็นตัวเสร็จเราก็จะเอา
ครับ ก็อีกประมาณ4วันเราก็ย้ายไปอนุบาลที่บ่อดิน
ครับ
ส่วนหนึ่งบางคนเขาก็อนุบาลในบ่อปูนเลยให้กินไรแดงอะไรเงี้ย
4วันนี่คือ3วันมันยังใช้ถุงไข่แดงอยู่
ใช่วันที่4ก็ถุงไข่แดงเริ่มยุบละ
ครับ
เราก็ย้ายไปกินไรแดงที่บ่อดิน
เราก็จะทำไมพี่ถึงไรแดงนี่คือเราให้ลูกปลาเพื่อสำหรับเปิดปาก
หนึ่งเปิดปากแล้วก็สองก็คือในตัวลายแดงมันจะทำให้ปลาลูกปลามีภูมิคุ้มกัน
อาหารแรกเกิด อืม
ระบบช่วยย่อยอะไรพวกเนี้ย
อาหารธรรมชาตินะพี่
ครับมันจะทำให้ลูกปลาแข็งแรงแล้วก็โตเร็ว
ทำไมพี่สำเนาเลือกอนุบาลลูกปลาในบ่อดินพี่
หนึ่งต้นทุนในการสร้าง บ่ออนุบาลต่ำกว่าบ่อปูนบ่อซีเมนต์
อืม
อัตราอาจจะรอดน้อยกว่าแต่เราเพาะฟักเองอะไรเองถ้าได้ 30% ขึ้นไปเราก็อยู่ได้ละ
ก็คือของพี่อัตรารอดก็อยู่ประมาณสัก30 กว่าเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ 30% ขึ้นนะ 30-40% ขึ้น
ขึ้นไป ครับ
ซึ่งเราสามารถอยู่ได้
แล้วก็ต้นทุนถูกกว่าแล้วก็การอนุบาลในบ่อดินเหมือนกับให้ปลาได้เริ่มปรับตัวในการเลี้ยงใช่ไหมพี่
ใช่ในการเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นเลี้ยงจนไปถึงสู่กระบวนการบ่อที่เลี้ยงปลาใหญ่ขุนเป็นปลาเนื้อครับ
อืม
ประมาณนั้น
ครับของพี่สำเนาเนี่ยเราขายปลาที่ไซส์ประมาณ3 ถึง 3 นิ้วขึ้นไป4 นิ้วใช่ไหม
2 ถึง 3 นิ้วขึ้นไป
อันนี้คือเป็นไซส์ที่แนะนำสำหรับคนที่สนใจจะ
ครับ ครับ
รับไปเลี้ยงต่อ
ครับ
2 ถึง 3 นิ้วขึ้นไปจำหน่ายยังไงบ้างพี่
2 ถึง 3 นิ้วราคาหน้าฟาร์มก็คือ50 สตางค์
อืม
ค่าขนส่งก็ตามระยะทางที่เราไปส่ง
ครับ
ครับ ถ้ารับไม่มากเราก็แนะนำให้เกษตรกรหรือคนเลี้ยงวิ่งมาเอาเองที่ฟาร์ม
ครับ
เพราะว่าถ้าไปส่งครับก็จะโดนค่าขนส่งที่แพงไง
ครับ
เพราะว่าเขาคิดเป็นเที่ยว
เราส่งก็คือ ทั่วพื้นที่ทั่วประเทศ
ครับทั่วประเทศ
เกือบทั่วประเทศอยู่ขึ้นอยู่กับว่าจะไปรถไปเครื่องบินหรืออะไรก็ว่าไปพี่
จบทั่วประเทศ ส่วนมากเครื่องบินไม่ค่อยได้ไป
<laughs>
ค่าขนส่งมันแพง
ค่าขนส่งมันแพง
ทำให้ต้นทุนลูกพันธุ์สูง
อาครับ
ครับ
ก็จะไปรถค่าขนส่งก็คิดตามระยะทาง
ครับ ครับ
ครับพี่สำเนาอีกอันหนึ่งเรื่องของตัวเรื่องของปัจจุบันการเพาะเลี้ยงปลาดุกวงการปลาดุกเป็นยังไงพี่
ถ้าตลาดในประเทศปีนี้ค่อนข้างไม่ค่อยดี
อืม
เพราะว่าราคาผลผลิตค่อนข้างต่ำ
ครับ
เหมือนว่ามีคนทำเยอะแล้วทีเนี้ยราคา
หมายถึง ปลาดุกที่เป็นปลาเนื้อที่เรากินเนี่ยนะ
ใช่ครับมีคนเลี้ยงเยอะ
เออแต่ทำไมผมดูผลผลิตแล้วมันหายไป
ผลผลิตมันเยอะ มันไม่หายแล้วครับมันบางส่วนเขาก็ไม่ได้แจ้งไปในระบบ
อ๋อครับ
ครับแต่ทีเนี้ยค่าเหยื่อถ้าสมมุติว่าเป็นเหยื่อสดเนาะ
หาย ครับ
ราคามันจะปรับขึ้นสูงกว่าเดิมแล้วก็ FCR ที่เคยจับมาได้ประมาณถ้าเลี้ยงด้วยหัวไก่ไส้ไก่แต่ก่อนประมาณ3 ต่อ 1ใช่ไหม FCR
3 ต่อ 1 4 ต่อ 1
3 ต่อ 1ไม่ถึง4 ต่อ 1
ไม่ถึงใช่ไหม
แต่ปัจจุบันเนี้ยมันกลายขึ้นมาเป็น4 ต่อ 1
อา
ซึ่งราคาก็แพงขึ้นอัตราแลกเนื้อก็สูงขึ้น
ครับ
มันก็เลยทำให้ราคาต้นทุนการผลิตมันสูงขึ้นแต่ราคารับซื้อต่ำกว่าต้นทุนการผลิตมันก็ทำให้เกษตรกรขาดทุนก็เลยจะทำให้เกษตรกรหายไปจากระบบค่อนข้างเยอะ
ทำ ตรงนี้ก็คือทำให้ ผลผลิตปลาดุกที่โชว์ในระบบเนี่ยมันก็ลดลง
ตกต่ำลดลงไป
ก็คือเดี๋ยวการเลี้ยงปลาดุกโดยทั่วไปเนี่ยก็คือจะเลี้ยงด้วยอาหารสดก็คือพวกโครงไก่
ไส้ไก่หัวไก่
ไส้ไก่อะไรพวกนี้ก็คือแหล่งเลี้ยง
เศษซากหมูอะไรประมาณนั้นนะครับ
ก็คืออัตราแลกเนื้อก็จะประมาณใช้พวกเนี้ยโครงไก่บด
ครับแล้วแต่
4 โลได้เนื้อปลาดุก1โลปัจจุบันแล้วโครงไก่ตอนนี้เริ่มแพงขึ้นด้วย
ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันมีตัวเลือกคืออาหารสุนัข
เออ
ก็คือเศษซากพวกนี้ไปเป็นอาหารสุนัขซึ่ง
มาแย่ง
มาแย่งกันแย่งส่วนที่เราจะเอาไปให้ปลาไง
by-product จากไก่เนี่ยก็คือ
มันก็เลยมีถีบตัวราคาขึ้นสูงขึ้นมา
แล้วเรื่องของตัวระบบการเลี้ยงแบบอาหารเม็ดเนี่ยพี่สำเนามองว่ายังไงบ้าง
เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดถ้าเลี้ยงแล้วราคารับซื้อในประเทศราคาอย่างนี้ไปไม่ได้มันต้องปรับเปลี่ยน ทัศนคติของผู้ซื้อ
อืม
ให้ราคามันอัพขึ้นมาแต่ผู้เลี้ยงก็ต้องปรับคุณภาพ
อืม
เนื้อให้มันได้ให้มันแมทกันให้สมกับราคาที่ต้องปรับขึ้นมา
หมายความว่าระบบการเลี้ยงปลาดุกในบ่อดินที่เป็นปลาเนื้อต้องมีการปรับรูปแบบให้ดีขึ้นในส่วนของตัวภาพลักษณ์การจัดการให้ดีขึ้น
ใช่ครับไม่ บริหารจัดการน้ำน้ำต้องสะอาด
ครับ
เลี้ยงเพื่อที่จะไม่มีกลิ่นโคลนติดเนื้อ
อืม
อาหารที่นำมาใช้ต้องปลอดยาปฏิชีวนะอะไรประมาณนั้นเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคตัวนั้นน่ะต้องเน้นเป็นปัจจัยสำคัญ
อืม สำคัญ อันนี้สำคัญคือระบบการเลี้ยงต้องมีการปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนครับปรับ
ให้ภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็
อ่า
มีความสะอาดคุณภาพได้มากขึ้น
ครับ จริงๆแล้วคุณค่าทางโภชนาการของปลาดุกค่อนข้างสูงนะ
อืม
แต่บ้านเรายังไปเห็นในภาพลักษณ์ในการเลี้ยงบ่อที่น้ำไม่ค่อยสะอาด
น้ำเขียวๆอยู่ในน้ำอย่างนั้น
ครับครับมีกลิ่นโคลนในน้ำครับแล้วก็กินเศษซากอะไรประมาณนั้นนะครับ
เออ อืม แต่จริงๆแล้วปลาดุกสามารถกินอาหารเม็ดได้ปกติไม่มีปัญหา
ครับรสชาติเนื้ออย่างดีเยี่ยมเลยอะครับ
ครับแล้วก็น้ำสะอาดมีการหมุนเวียนเปลี่ยนถ่าย
น้ำสะอาดมีการหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนที่สำคัญคือยาปฏิชีวนะไม่ต้องใช้เลยในการเลี้ยงปลาดุก
ครับ อืม
ถ้าน้ำสะอาดอย่างเดียวเขาไม่ป่วยง่ายหรอกครับ
ครับ
เราไม่จำเป็นนะครับสิ่งนี้ไม่จำเป็นเลยสำหรับการเลี้ยงปลาดุก
อืมครับ
เพราะว่าผมตลอดการเลี้ยงผมทดลองมาแล้วผ่านแล้วก็ตรวจเช็คคุณภาพเนื้อผ่าน lab test แล้วก็สามารถที่จะส่งออกไปที่อเมริกาโดยผ่านบริษัทห้องเย็นนะครับ
ได้เลย
นั่นแหละ ได้แล้วรอคุณภาพอย่างเดียว
รอคุณภาพภาพลักษณ์เพื่อจะให้มันแบบภาพในการรวมทั้งประเทศเนี่ยให้มันดีขึ้นผู้บริโภคเห็นแล้วแบบโอ้โหเฮ้ยปลาดุก
ครับ ครับ อยากกิน
อยากกินแล้วก็ต้องมีมูลค่ามากขึ้น
ใช่
ครับ
กินได้แม้กระทั่งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่ใช่ว่าเด็กไม่อยากกินปลาเพราะมีกลิ่นคาวกลิ่นอะไรกินยากอะไรประมาณ
อยู่ที่การจัดการเลี้ยงตรงนี้แก้ได้หมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่สำเนาพี่คิดว่าถ้าเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดต้นทุนต่อกิโลแล้วก็ราคาที่รับซื้อควรจะอยู่เท่าไหร่พี่ถึงจะไม่ขาด
ราคาขายปลายทางต้องไม่ต่ำกว่า60 บาท
60 บาทนะ
เพราะว่าต้นทุนในการผลิตมันก็50 บาทกว่าๆแล้ว
อันนี้หมายถึงว่าเลี้ยงด้วยอาหารเม็ด
ครับ
ล้วนๆก็คือต้นทุนใน
50 บาทกว่าๆแล้ว 60 บาทเนี่ยเกษตรกรก็จะมีกำไรอยู่ประมาณโล
โลละ10 บาทอยู่ได้
ไม่ถึง4-5 บาทกว่าๆเขาอยู่ได้แล้ว หาบริหารจัดการอะไรแล้วอ่ะ
ตรงนี้อีกอันหนึ่งเรื่องอันนี้คือเกี่ยวกับพี่สำเนาเลยก็คือเรื่องของตัวแหล่งพันธุ์ความหลากหลายตรงนี้เป็นยังไงปัจจุบันมีปัญหาไหมพี่
ความหลากหลายของแม่พันธุ์นะยังควบคุมได้อยู่แม่พันธุ์นะเราจะใช้
แล้ว
คัดจากบ่อที่เราก็จะคัดสายพันธุ์ไม่ให้มันมาชนกันแล้วอ่ะ
อืม
ก็คือมันเป็นของที่อยู่ในประเทศเราเนาะ
แต่ว่า
พ่อพันธุ์นะมีปัญหาเพราะว่าตอนนั้นนะเรานำเข้ามาครั้งเดียว
ครับ
ก็ใช้วนไปวนมาอยู่เนี่ยจากนครนายกไปนครปฐมจากนครปฐมไปสุราษฎร์จากสุราษฎร์กลับมานครนายกอีกสุดท้ายก็พี่น้องมาแต่งงานกันเองหมดเลย
ก็ ตรงนี้ปัจจุบันตรงนี้ทำให้เราเกิดปัญหายังไงบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ลูกมันจะไม่มีความ ทนต่อโรค
อืม
เลือดชิดจะทำให้ลูกเลี้ยงยากอ่อนแอแล้วก็โตช้า
อ่อนแอ อืม
แล้วการพิการทางสายเลือดก็จะมีอยู่ครับ
ก็คืออย่างเงี้ยมันก็จะเป็นผลต่อเนื่องไปถึงตัวกลางน้ำที่เป็นเกษตรกรที่เป็นคนเลี้ยง
คนเลี้ยงปลาเนื้อปลาใหญ่
ก็คือ อัตรารอดน้อยลง
ก็จะน้อยลง
เพราะว่าสภาพอากาศปัจจุบันเปลี่ยนแปลงค่อนข้าง
เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ
แรง
การความอดทนต่อโรคของลูกพันธุ์มันก็จะไม่เยอะ
ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเจอเปอร์เซ็นต์พิการเยอะ
ครับเปอร์เซ็นต์ที่การ
แล้วก็โตช้าด้วยจากเดิมเลี้ยง4เดือน
โตช้า ครับ
ต้องยืดเป็น5เดือนต้นทุนเขาก็สูงอีก
ครับ ครับ
โอ้โห ตรงนี้คือพี่สำเนาอยากจะให้ ยังไงบ้างพี่
ถ้าตอนนี้ก็คือประสานกับทางกรมประมงไปเบื้องต้นแล้วล่ะก็คือนำเข้าพ่อพันธุ์ชุดใหม่
เพื่อที่เอามาเป็น
เป็นพ่อพันธุ์
ผลิตเป็นพ่อพันธุ์โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะต่อเชื้อไปแล้วก็คือสร้างเส้นทางขนาน
ครับ
เอาพ่อพันธุ์มาเข้ามาสัก3สายพันธุ์แม่พันธุ์3สายพันธุ์แล้วก็มาไขว้กัน
อืม
พอไขว้กันปุ๊บก็เก็บทั้งพ่อทั้งแม่ไว้ไม่ให้เขามาชนกันให้ได้
อ่า
เก็บไว้เป็นที่ที่หนึ่งที่ใดที่หนึ่ง
ก็คือเอาไว้สำหรับใช้เหมือนกับศูนย์แบบว่าพันธุกรรมเลยแล้วเราเกษตรกรไปขอไปใช้
เป็นศูนย์พันธุกรรมแล้วก็เพาะขยายออกไป
เกษตรกรก็ไปขอใช้ตรงนั้นมาเพื่อที่จะมาแบบ
ครับประมาณนั้นเลย
ต่อเชื้อเลยแล้วสุดท้ายพี่สำเนามีอะไรอยากจะฝากไหมครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวจะทำยังไงให้วงการปลาดุกมันดีขึ้นแล้วก็ติดต่อยังไงบ้างถ้าเผื่อว่าอยากได้ลูกปลาดุก
ครับ จริงๆแล้วปลาดุกเป็นปลาที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง
ครับ
จริงๆแล้วก็อยากให้เป็นปลาที่อยู่กับคู่กับคนไทยมาเพราะว่าหนึ่ง หาซื้อได้ง่ายราคาก็ไม่แรงจนเกินไป
เข้าถึงในทุกหัวถนนตามรถส้มตำมีปลาดุกย่างอยู่
ครับตามรถ ครับ ก็คนเลี้ยงก็ฝากถึงคนเลี้ยงเหมือนพวกผมอะ ช่วยทำคุณภาพเนื้อให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ
อืม
เพื่อที่ผู้บริโภคจะได้หันมากินปลาดุกเยอะๆ
อืม
นะครับ
ครับแล้วจะติดต่อเรื่องของตัวปรึกษาการเลี้ยงหรือว่าอยากจะซื้อลูกพันธุ์ปลาดุกติดต่อได้ยังไงบ้างพี่
ครับก็เบอร์ 0868492584
0868492584 สำเนาพันปลา
ครับ
อยู่ที่
นครนายกเลย
นครนายกเลยมีช่องทางอื่นไหมฮะ
ที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียว
ครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับก็ถือว่าเขาเรียกได้ว่าได้เห็นภาพในส่วนของตัวภาพรวมของอุตสาหกรรมปลาดุกว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีปัญหาตรงไหน
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกคือเราต้องมีการนำเข้าพ่อพันธุ์เพื่อความหลากหลายของสายพันธุ์
ครับ ครับ
ช่วยเพิ่มในเรื่องของคุณภาพลูกปลาที่ออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแข็งแรงอัตรารอด
ครับ ครับ
นะครับการเจริญเติบโตรวมถึงในเรื่องของการเลี้ยงในบ่อดินเกษตรกรต้องมีการยกระดับการเลี้ยงให้ดีขึ้นในส่วนตัวภาพลักษณ์ที่ดี
ครับ ครับ
นะครับการจัดการที่ดีของบ่อทำให้ภาพลักษณ์ในเอาเรื่องของตัวปลาดุกเนี่ยให้ผู้บริโภคได้เห็นว่าเป็นปลาที่ดีและมีคุณภาพเพราะว่าเขามี
น่ากิน
น่ากินแล้วก็
ครับ
มีในส่วนของตัวคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก
ครับ
แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของตลาดภายในประเทศราคานะครับผมก็จะต้อง
ถีบตัวขึ้นมานิดนึง
สมเหตุสมผลกับต้นทุนการเลี้ยงของเกษตรกรไปด้วยกันนะครับทั้งวงการก็คือจะสามารถทำให้ตรงนี้มันอยู่ได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สำเนามากสำหรับ
ครับ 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 ครับ
ที่วันนี้ให้ เข้ามาให้เรานั่งคุยกันในวันนี้ในส่วนของตัวข้อมูลขอบคุณครับพี่สำเนาครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ